สำหรับรายการ EXperTalk นะก็จะนำสาระเป็นเกร็ดความรู้ในการใช้รถเซ็นเซอร์ Parktronic สำหรับกะระยะเนี่ยไปอยากจะให้เสียงเตือนเนี่ยครับเบาลงทำได้ไหมมี 2 เมนูนะครับที่ ชื่อเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับท่านอาจจะงงนะครับเข้ามาเอ๊ะทำไมเมนูหน้าตาเหมือนกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการ EXperTalk นะก็จะนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ในการใช้รถ Mercedes-Benz Mercedes AMG ที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนนะครับเข้าเรื่องเลยละกันครับ วันนี้ครับก็เช่นเคยรับคำถามจากลูกค้าทางบ้านมานะครับว่า เวลาที่บางทีเราเข้าไปใกล้วัตถุเนี่ยครับแล้วตัวเซนเซอร์ Parktronic สำหรับกะระยะเนี่ยครับเกิดร้องเตือนแต่ว่า รู้สึกว่าร้องดังเกินไป อยากจะให้เสียงเตือนเนี่ยครับเบาลงทำได้ไหม คำตอบก็คือทำได้นะครับ แต่ว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าวิธีการที่จะตั้งให้เสียงเตือนนะสำหรับเซ็นเซอร์ Parktronic นะครับเบาลงทำยังไงบ้าง ก็ เริ่มแรกเลยนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ เราอยู่หน้าจอไหนก็แล้วแต่นะครับกดปุ่ม Home ก่อนเลยครับ ปุ่มนี้ นะครับ กดปุ่ม Home เมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปที่เมนูรถยนต์ที่มีรูปรถอันนี้นะครับ กดเข้ามาครับ เข้าสู่เมนูรถยนต์แล้วนะครับ เราจะไปที่เมนูระบบช่วยเหลือครับ แล้วก็ต่อเนื่องเลยครับ เข้าสู่เมนูกล้องและระบบเข้าจอดครับ จากนั้นนะครับเมนูที่2ครับ ตั้งค่าเสียงเตือนครับ หลังจากเข้าสู่เมนูตั้งค่าเสียงเตือนแล้วสังเกตนะครับ จะมี2เมนูนะครับที่ ชื่อเหมือนกันเปียบเลยนะครับ ระดับเสียงเตือนและระดับเสียงเตือน ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นคำถามของลูกค้านะครับว่า เข้ามาแล้วไม่รู้จะตั้งยังไงเพราะเมนูเหมือนกันไม่รู้ต้องตั้งอันไหนนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ ทั้ง2อันเนี่ยเป็นการตั้งระดับเสียงเหมือนกัน แต่ว่าอันแรกนะครับคือเมนูนี้จะเป็นการตั้ง ระดับเสียงดังเบาอยากได้เซนเซอร์เสียงเตือนดัง เสียงเตือนเบามากน้อยแค่ไหนเมนูแรกนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปตั้งดูครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ5เดี๋ยวเราอันนี้น่าจะดังสุดนะครับ ระดับ5ลองดูครับ เห็นไหมครับ พอ3ก็ค่อยๆเบาลง2ค่อยๆเบาลง1แทบไม่ได้ยินเลยนะครับ5ดังสุดเลยนะครับ4 3 2นะครับ1นะครับ เพราะฉะนั้นเมนูระดับเสียงเตือนอันแรกนะครับ จะเป็นการตั้งดังเบานะครับ ทีนี้ไปดูอันที่2กันครับว่าตั้งอะไร อันที่2นะครับ ลำดับ5ลองดูอันดับ4ครับ สังเกตนะครับว่า เบอร์5นะครับระดับ5เนี่ย ความสูงต่ำของเสียงเตือนนะครับจะเสียงสูงสุดเลยเหมือนเป็นโน้ตดนตรีนะครับถ้าโน้ตดนตรีก็คือเสียงสูงสุดนะครับพอ4เสียงต่ำลงพอ3เสียงต่ำลงอีก2ต่ำลงอีก1ต่ำที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือสามารถที่จะเลือกระดับเสียงสูงต่ำของเสียงเตือนเซ็นเซอร์เนี่ยครับได้ถึง5ระดับด้วยกันนะครับ ก็น่าจะ เป็นทริคการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถ Mercedes-Benz นะครับเพราะว่า ท่านอาจจะงงนะครับเข้ามาเอ๊ะทำไมเมนูหน้าตาเหมือนกันก็ลองเข้ามาปรับดูก็ตามนี้เลยนะครับอันแรกจะเป็นตั้งเสียงดังเบานะครับแล้วก็เมนูที่2นะครับจะเป็นในส่วนของการตั้งเสียงสูงต่ำนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทั้งช่อง YouTube Star Journey นะครับแล้วก็ Facebook Line @ Instagram เบนซ์ตลิ่งชันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะมีสาระอะไรดีๆกลับมาฝากกันใน EXperTalk อีกรอติดตามนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ